Stand tall for the people of America. Stand tall for the man next door. We are free in the land of America. We are going down like this. Come on now. Come on, people. Come on, people. Come on, people. We are free in the land of America. We ain't going.
ครับสวัสดีแบบเป็นจางครับไม่ได้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเสียงเนอทำไมเนี่ยโอ้นะวันนี้เราก็มาอยู่กับ BioShock Infinite กันอีกแล้วนะครับ โดแป๊บโดแป๊บอ๋อ นี่ พี่แถวนี้ไม่รู้หรือว่าผมแอบโดของเนี่ย ไม่ได้สนใจอะไรกันเลย นี่เราก็มาอยู่ที่ Finkton นะฮะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับอ่าลานเกี่ยวกับธุรกิจของมิสเตอร์ฟิงค์นะฮะ ก็มิสเตอร์ฟิงค์เป็นใครเดี๋ยวค่อยเล่าอู้ ถูแบบอย่างพร้อมเพรียง มีจังหวะจะโคน มิสเตอร์ฟิงค์เอาง่ายๆครับเขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งนครลอยฟ้านะ เช่นเดียวกับคอมสต็อกนะฮะ แต่ว่าคอมสต็อกเนี่ยเป็นผู้นำนะฮะ จริงๆมีหลายคนนะฮะ แต่ว่าเขาก็พูดถึงอยู่บ้าง แต่ว่าคนที่ปรากฏตัวจริงๆก็มีไม่เห็นเห็นไม่กี่คนนะฮะ ก็ รอดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันมีของอยู่ตรงนั้นนะไปเอาไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนแป๊บนึง ช่วงนี้เป็นช่วงของการสำรวจฮะ ความศิวิไลซ์ของเมืองโอ้โห มันคืออุตสาหกรรมดีๆนี่เอง โดครับ ไม่สน โดเท่านั้น อันนี้อะไร คลิป เอาไว้สะเดาะกุญแจฮะ โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวเราจะลงไปดู ตรงข้างล่างนี่ไง โอ้โห เฮ้ย ตำรวจว่ะ คือต้องระวังนิดนึงนะฮะ เวลาเราเก็บของอะไรพวกนี้ ถ้าเราหยิบไปไม่ดูตาม้าตาเรือนะฮะ โดนจับนะฮะ เนี่ย มองมอง ไปที่ ผมจะเอาของ บางทีก็ไม่โดนครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่กล้าเสี่ยง เดี๋ยวแวะไปทางนี้ โอ้โห ตำรวจเต็มเลยอะ ตรงนี้ โอ้ไม่กล้าหยิบว่ะ เออ เข้าไปข้างในฮะ โอ้โห ของเพียบดูเต๊ะเจ๊เจ๊เจ๊ อุ้ย แล้วมันก็มีเกียร์อยู่ตรงนั้นน่ะแล้วจะไปหยิบยังไง โอ้โห ขอโทษนะฮะ stealth ได้ไหมเนี่ย แอบ stealth ได้ไหม นี่แน่ อุ้ยเวรแล้ว มันได้ยินไหมเนี่ย ชิป ชิปแล้ว โอ้ เก็บ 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 เก็บไปก่อน เวรแล้ว เวรแล้ว โอ้ โอ้ เหรียญ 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 เอามาให้หมด เอามาให้หมด โอ้โห อุ้ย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  ว้าว โอ้ มันรู้กันหมดแล้ว โอ้ รู้กันทั้งบางเลย โอ้โห โอ้โห เป่านกหวีดด้วย สวยแล้ว โอ้ มายันไอตัวนี้เลย อุ้ย นั่นมันลุยจี้มาริโอ <laughs> ทุย ไม่ใช่เว้ย เฮ้ย เอาไงดีวะ โอ้มันอยู่ข้างนอกเต็มแน่ๆเลยอะ นิดๆหน่อยๆนี่รู้กันหมดเลยเหรอเวรกรรมแล้วอุ้ย mosquito เต็มเลย อุ้ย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  ยิงยิงยิงไอ้ mosquito รำคาญรำคาญโอ้ยอุ้ยเกราะเกราะไม่เอาไม่ไหวแล้วเอาไม่อยู่แล้วโอ้ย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 นี่นี่นี่เล่นพักเล่นพวกเออ ไปไปไปอย่าใช้เยอะฮะเดี๋ยวไม่มีจะใช้นะเนี่ยนี่นะโอ้ดืดดืดไอตัวนี้ก่อนเลยนี่แน่พังซะเฮ้ยหมดแล้วเว้ย โอ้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  ยังไม่หมดเมื่อกี้เห็นมันหมดด้วยว่าเอ้ย ไป อืมร่วงลงซะ เอาพังกันเองงั้นละดีฮะนั่นคือวัตถุประสงค์ ดืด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 อุ้ยแพทริออตอือหือแพทริออตแพทริออต โอ้ เอาให้ตายตายซะสิตายซะทีช็อตก็มาช็อตก็มาช็อตหน่อย ตับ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 เอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าอู้โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรเล่า อ่ะมันต้องเจออย่างนี้อยู่นู่นใช่ไหมปืด หมด เรียบร้อย ไม่มีใครกล้าเหือแล้วทีนี้ ไม่ได้อยากทำเลยจริงๆ ไปทางนี้ใช่ไหมวะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมาตัวนี้มันแวบแวบอ่ะเราจะเข้ามาเอาอ่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะจ๊ะจ๊ะไหนวะเอออ่าคลิปกุญแจครับ ไปทางนั้นเขาบอกให้ไปทางนั้น เหมือนจะรู้ มิสเตอร์ฟิงค์ มิสเตอร์ฟิงค์เป็นหนึ่งในผู้อ่าคิดนวัตกรรมมากมายนะฮะไอ shock jockey ก็อันหนึ่งอะ อะไรเนี่ย มันโหมันมันเละเทะอย่างเงี้ยนะ หาตัว Elizabeth หาตัวน้องเบธ แงะครับแงะ
Get out of here, snipe.
ออกไปเลยไป
You wanna know what we do to pretty little stowaways?
อยากรู้ไหม ว่าเราทำยังไงกับของพวกนี้
Or maybe you don't.
บางทีเธออาจจะไม่รู้หรอกอ้าววิ่งไปแล้ว Elizabeth
Hey!
Elizabeth
Just stop for a minute!
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดคุยกันแป๊บหนึ่งไปให้พ้น โอ้โหเฮ้ย หยุดฟังฉันก่อนเออย่อครับย่อ อยู่ไหนแล้ว Elizabeth
I just want to talk to you!
ขอคุยด้วยหน่อย ไปให้พ้น โอ้ยข้าวของตกมาแล้ว เฮ้ยรอยแยกเฮ้ยอุ้ยจุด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 อะไรเนี่ย
Elizabeth!
Elizabeth อุ้ยขวางว่ะ มีถ่วงเวลา ด้วยเว้ย
Just hold up for a minute!
หยุดก่อนได้ไหม
I'm not angry with you!
ฉันไม่ได้โกรธอะไรเธอ โอ้โอ้โหมาเป็นพาเหรดเลยเว้ย
Hey, watch out! Move it! Move!
ถอยไป
God damn it!
โอ้เว้ย
Not going with you!
ฉันจะไม่ไปกับคุณหรอก
Don't go in there!
อย่าเข้าไปในนั้น
No need of one such as you.
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว เอาเฮ้ย อุ้ย ทางปิด เฮ้ย เราจะไปยังไงวะเนี่ย
There's gotta be another way in.
มันจะต้องมีทางอื่น เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เปล่าวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอานี่เหรอวะ ไปไหนแล้วเนี่ย Elizabeth โดนจับไปแล้วอะ พระเอกต้องไปช่วยแล้ว นี่ไง Rescue Elizabeth แล้วตรงนี้มีอะไรครับ เราจะต้อง โอ้โห snipe snipe เอา snipe ไปดีกว่าแปลว่ามันต้องได้ใช้ฮะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น เฮ้ย ปล่อยฉันนะ ปล่อย
Off of me!
มาช่วยแล้ว Elizabeth โอ้อยู่นั่น แถวนี้มีอะไรไหมเนี่ย อ๋อ มาเป็นคลัง โอ้ยังดียังดี เจอละ
Show yourself. Come on.
เฮ้ย มันล่อเราหรือเปล่า ยิงดูดิ ไม่เข้าด้วย ช่วย Elizabeth ครับ อยู่ตรงนั้นเอง ข้างล่าง ข้างล่าง มา รู้แล้วว่าทำไมต้องมี snipe อย่างนี้นี่เอง ปักที่หัวเข่า นี่แน่ โอ้โห โอ้โห จะเล่น จะเล่น จะเล่นกับพี่เหรออะ เล่นใช่ไหม อุ้ยมาตอนไหน มาตอนไหน มึงโหนมาใช่ไหม บึ้มเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห reload นานมาก ใจเย็นๆ นี่แน่ ไข่ทะลุ หัวเข่า มีอีกไหม โอ้โห grenade launcher หรือเปล่านี่ อย่างงี้ใช่เลย เดี๋ยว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 หาจุด นี่เจอแล้ว ยิงตัดกำลังมันก่อน ชะลอ โอ้ใส่ชุดเกราะ มาเป็นชุดเลย แน่นเหรอ แน่นเหรอ โอ้ย ตรงนู้นก็มีฮะ กำจัดมันก่อน อืม แล้วก็จัดการไอ้แน่นชุดอีกรอบหนึ่งโอ้ยข้างล่างนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ไข่ทะลุ จะหมดแล้วฮะ กระสุนจะหมดแล้ว ต้องยิงให้คุ้ม โอ้โห มีป้อมปืนด้วย เอามัน มันโหนมาแล้ว โหนไปไหนวะ โหนไปตรงนู้น อู้ มันแถม มันแถม ยิงได้ไหมเนี่ย มันจะโผล่มาไหม ไม่โผล่ว่ะ แอบ งี้แอบเหรอ นี่ต้องไปซะละในตรงป้อมปืน โอ้ยนี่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  ต้องหาทางที่จะไป งั้นเราต้องไปทางนี้แล้วฮะ อยู่นี่ อยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย โอ้โห เยอะ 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 มึงอย่าเยอะ รออยู่งั้นแหละ โอ้ มึงอย่าเยอะ โอ้ เอาละฮะ นี่ บอลเลยกันมันก็คือ grenade launcher แล้ว อุ้ย มัน ลักษณะการยิงมันเป็น projectile ครับ ยิงตรงๆไม่ได้ โอ้โห ไกลไป ไกลไป โอ้ย ต้องสูงกว่านี้ฮะ อุ้ยตายแล้ว อุ้ย ลืมดูตัวเอง จะตายแล้วครับ มี snipe อยู่ตรงนี้อีก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องอัพมันหรอก <laughs> อันนี้ซีน่าอัพกว่า โอเค เลือดซอลด้วยฮะ โอ้ เหนื่อย อะไรจะขนาดนั้น นี่ต้องหาแนวยิง เออ ไม่ถึง สูงอีก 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 ต้องหามุมให้ได้ อีกนิด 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 ได้แล้ว อื้อ อื้อหือ กว่าจะแม่นยำขนาดนี้ได้นะฮะ โดนไปเยอะ เอาสไนมา Elizabeth อยู่ข้างใน ฮัลโหล เอาไปแล้ว
Already?
เฮ้ย หยุดก่อน ฉันจะไม่ไปไหนกับคุณทั้งนั้น
Elizabeth, wait!
Elizabeth เดี๋ยว โอ้โห ทำเป็นพ่อแง่แม่งอนไปได้นี่กับละครน้ำเน่า เฮ้ย เหนื่อยนะเว้ย อุ้ย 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 handyman อู้ตายแล้ว โอ้เชฟเพิร์ด สวยแล้ว ว้าว อุ้ย โยนมาที่คอนเทนเนอร์ ไม่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เกาะไว้ทันนะ อย่าขาดนะเว้ย นั่นไงกูว่าละ แล้ว โอ้โหย โอ้โหย กูยังไม่อยากตาย อู้โอ้ Elizabeth ช่วย ขอบคุณครับ มีบอลลูนโผล่มา อู้แต่ก็อู้ดิดิดิ โอ้ ช่วยหน่อยครับ
Hey, I'm slipping!
เฮ้ย
Do not attempt to follow me, Mister DeWitt.
ผมจะลื่น แล้ว อย่าตามฉันมาคุณดิ วิท
Elizabeth, I've made an arrangement to get our airship back.
อลิซาเบธผมมีภารกิจ ที่จะทำให้เรา สามารถเอาเรือกลับคืนมาได้นะ
You can get us out of here.
Yes,
คุณพาเราไปจากที่ นี่ได้งั้นเหรอ
just need to supply enough weapons to arm an entire uprising.
ใช่ เพียง แต่เราต้องมีอาวุธที่มากพอที่จะก่อกบฏ
And where will we get these weapons?
แล้วจะไปเอาอาวุธพวกนั้นมาจาก
From one of our many friends and allies?
ไหน
A gunsmith in Finkton should be a walk in the park.
จากหนึ่งใน เพื่อนหรือพันธมิตรคุณ งั้นเหรอ มีช่างทำปืนอยู่ในฟิง ตัน เขาน่าจะอยู่ในปาร์ค
What do you say, partners?
ว่าไงหุ้น ส่วน
You're a liar, Mister DeWitt,
คุณเป็นคนโกหกคุณดิวิท
and a thug.
แล้วก็ชั่ว ด้วยเออ
You're also my only means of reaching Paris.
ขอบคุณ แต่ว่าคุณเป็นคนเดียวที่สามารถพาฉันไปปารีสได้ ตกลงนะ ถือว่าตกลงนะ
Too comfortable with my company, Mister Doyle.
อย่าสบายใจไป
You are a means to an end,
พอ จบเรื่องแล้ว คุณก็ไม่มีความหมายกับฉันแล้ว
no more.
โอเค โอเค เอ้ย เดี๋ยวลองสะเดาะกุญแจในนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม สะเดาะกุญแจแป๊บนึง ช่วยหน่อยนะครับ
The lock needs picking.
Seems easy enough.
แล้วเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย มีตำรวจเฝ้าระวังอยู่อ่ะ
All done.
ขอเข้าไปดูข้างในแป๊บ โอ้ เกียร์ครับ เทคไป แหลมเป็ด อย่าทำอะไรผมนะ ผมมีปืน ไม่ทำอะไรใช่ไหม Your family's future begins today อนาคตของครอบครัวของคุณ เริ่มแล้ว อุ๊ย ไม่ ไม่ขโมยดีกว่า <laughs> ไม่จุ๊บดีกว่า เดี๋ยวโดนจับ ไปอย่างสงบเสงี่ยม ตรงนี้จุ๊บได้ไหม ไม่มีให้จุ๊บอ่ะ งั้นก็ลองดูอันนี้ แล้วเราก็มาอัปเกรดอาวุธกันเล็กน้อยนะฮะ ทีนี้เราก็ใช้ปืนที่เรามี แล้วก็ปืนที่พบบ่อยนะ น่าจะเหมาะที่สุดแล้ว อ่า เพิ่มความแม่นยำครับ แล้วก็แค่นี้ อีกข้างหนึ่ง มันคือ อ๋อ ทั่วไป ไม่จำเป็น เข้าไปเลย ฮัลโหล โอ้โห สีทองอร่ามเชียว อนาคตของคุณคือฟิงตัน
Gunsmith? Who sent you to find this person?
Elizabeth ถามว่าใครส่ง
Daisy Fitzroy.
ให้มาหาการสมิธนะฮะหรือช่างทำปืนนะฮะ
She's either a great hero or the worst of
ก็เป็นเดซี่ฟิสรอยนะ เป็น
telling.
หัวหน้าผู้นำกบฏนะ
She's got an airship. I don't care if she's the Queen of Holland.
ฮะ ในในนี้เส้นทางของกลุ่ม Vox Populi อันนี้คือกลุ่มก่อกบฏนะฮะ เดซี่ฟิสรอยนำกลุ่มก่อกบฏที่ชั่วร้ายของเธอ ไปสู่การล่มสลาย ฟิน เป็นกลุ่มที่ต่อต้านอ่าคอมสต็อกนะฮะ พวกที่คอยป่วนโคลัมเบียนะฮะ แล้วก็เป็นพวกที่บอกให้เรามาเอาปืนจากช่างทำปืนนะฮะ เพื่อแลกกับเรือเหาะที่เขายึดไปอ่ะ เราจะต้องไปเอาคืนนะฮะ ขอโดแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นเทป Audio Log โอ้โห คนเพียบเลย อย่าก่อเรื่องดีกว่า เราไปแต่โดยดีให้ตรงนี้ แวะแวะ ได้ไหมอ่ะ
How are we going to get into Finkton?
เอาเราจะต้องไปทางนั้นนะฮะไม่ให้ไม่ให้
Illegally. Let's look for another way in.
สะเดาะกุญแจ ทำไมล่ะ เราต้องไปทางนั้น แต่ว่าไปไม่ได้ครับ งั้นต้องเอาข้างๆ นี่สะเดาะ ตรงนี้
Need some help with this.
ช่วยหน่อยครับ เราต้องไปทางนั้นนะฮะ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้
Done. Over there, a service elevator.
เรียบร้อย มีลิฟต์ อยู่อ่า
Should take us down to Finkton.
เราสามารถขึ้นลิฟต์แถวๆนี้ได้นะ
And get ourselves killed.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนแพทริออตอยู่ข้างล่าง มันขยับได้ด้วย อันตรายไหมวะ
I know you're there.
เฮ้ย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  โอ้โห เออ ค้างไว้ ค้างไว้ ค้างไว้
First gears!
เพียบเลย เพียบเลย อู้ หลบไปครับอลิซาเบธ อืมอืม
Still looking.
เอ้ย ตายสักที โอ้โห โอ้ย โอ้ย มาแล้ว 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 อู้ ว้าวว้าว ตั้งหลักแป๊บ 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 หลบ ผมไม่อีหลบเหรอ หลบใช่ไหม มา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  พร้อมแล้วเว้ย ทางนี้ ยังยังไม่ตายเลยแพทริออต เออ ยังไม่หมด มาส่องซะหน่อย อีกหน่อย อีกนิดนึง แถม อู้ มาแล้ว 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 โอ้โห เพียบเลย สามคน สามคนเลยเหรอ อุ้ย ไปพ้น โอ้ ยัง ยังไม่มีเวลาเก็บตอนนี้ โอ้ หยิบซองไม่ได้ ตายแล้ว อืม เพียบเลย อุ้ย สามหรือสี่คนเนี่ย อืม ตายแล้ว ไปพ้น โอ้
Here you go!
ขอบคุณครับ ในที่สุด ทำไมถึงทำกับฉันได้ เพียบเลยอ่ะ ผมนี่ช็อกเลยนะเนี่ย กำลังอึ้ง <laughs> อ่ะ เข้าแวะสำนักงานแป๊บหนึ่ง เช็คให้เรียบร้อยก่อนไปนะฮะ คงจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เอาปืนสั้นนี่แหละวะ ไรเฟิลมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับตอนนี้ อันนี้ อันนี้มีอะไรครับ โอ้ นี่น่าจะเป็นล็อกเกอร์ของ Slate นะ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ไปสำรวจ นี่น่าจะเป็นออฟฟิศ โอ้ มีไม่ได้เติมครับ เต็มพอดี
You wanna take a look at this?
Give me a second.
มาเปิดตู้เซฟกัน Wanted
Ready.
เอาละครับ
Found some money.
ขอบคุณครับ
Gunsmith Chen Lin, wanted for known connections to the outlaw Daisy.
เหมือน อ่า คนที่อยู่บนโปสเตอร์เมื่อกี้น่าจะเป็นช่างทำปืนนะฮะ ใช่ไหมวะ
Looks like our guy's drawn attention.
ชื่อเชนลิ น
That's not good, is it?
No.
เชนลินคืออะไร เชนลินที่มันเกาะถนนได้ <laughs> ทุยนั่นมันมิชลินไว้ย <laughs> ไปทำชื่อเขาเสียหายหายหมด ต้องเข้าไปในลิฟต์นะฮะ ตรงนี้หรือเปล่า เข้ายังไงอะ มันมาทางนี้แล้ว เอ่อ อ๋อ ปุ่ม ปุ่ม อยู่นี่เอง นี่แน่ หายากหาเย็นเหลือเกิน ทีนี้ก็รอลิฟต์ Elizabeth ไปทำอะไรครับ
It's Slate's locker.
นี่เป็นล็อกเกอร์ของ สเลด
He must have worked here.
เขาเคยทำงานอยู่ที่นี่
This is my mother's diary.
นี่เป็นไดอารี่ของแม่ฉัน
Why would Slate have it?
แล้วทำไมสเลดถึงมีได้ล่ะเนี่ย
Husband claims the child was created from whole cloth
สามีของฉัน บอกว่าเด็กคน นี้เกิดมาด้วยเพราะ
by divine will.
พระประสงค์ของพระเจ้า
I am a believer, but I am not a fool.
ฉันเป็นผู้มีศรัทธาแต่ว่าไม่ได้เป็นคนโง่
His bastard shall not be raised under this roof.
เด็กเลวนั่นจะไม่ได้รับการเลี้ยงดูใดๆ
My mother,
แม่ของฉัน
she had me locked in tower.
เธอเป็นคนที่ขังฉันไว้ในหอคอยนั่น
Elizabeth.
อลิ ซาเบธ
I just want to get out of this city.
ฉันอยากจะออกจากเมืองนี้ได้โปรดพาฉันออกไปที่
Please.
จัดให้เลยฮะ จัดให้ รอลิฟต์มาแล้ว ที่เปิดลิฟต์อยู่ตรงนี้ อื้อ มาแล้วอุ้ย เสียงอะไรเอ่ย
Greetings. My name is Jeremiah Fink,
สวัสดี ผมชื่อเจอร์ไมฟิง
and I want to share with you
และผมอยากจะ
my personal creed.
แบ่งปัน ความเห็นส่วนตัวนิดหน่อย
What is the most admirable creature on God's green earth?
อะไรคือ สิ่งมีชีวิตที่ น่ายกย่องที่สุดบนโลกใบนี้
Why, it's the bee.
ทำไมน่ะเหรอ คือผึ้งไงล่ะ
Have you ever seen a bee
เคยเห็นผึ้งไปพักร้อนไหม
on vacation? Have you ever seen a bee take a sick day?
เคยเห็นผึ้ง ป่วยบ้างไหม
<laughs> Well, my friends, the answer is no.
คำตอบก็คือไม่
So I say,
เขาบอกเลยว่า
be the bee.
จงเป็นผึ้ง
Be the bee.
Be the bee มันเป็นการเล่นคำนะฮะ be แปลว่าเป็นแล้วก็ bee ได้แปลว่าผึ้งนะฮะ นิดหน่อยๆนะ มันเป็นวาทะ เอ้ยโทรศัพท์เว้ย รับสิคะ
Uh,
เอ่อฮัลโหล
hello? Uh,
คุณดูวิทคะ
yes.
เออ ใช่ครับ ถือสายรอคุณฟิงแป๊บหนึ่งนะ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Listen, my boy, we've had our eye on you, and I can tell you right now that you are our top candidate.
นี่นี่ ฟิงนะ ฟังนะเด็กน้อย เราได้จับตาดูนายแล้วแล้วก็บอกได้เลยว่านายคือผู้แข่งขัน
Associate, Mister Flambeau, will help you with anything you need.
ตัวท็อปเลยนะ ตอนนี้ผู้ช่วยของ ผมแฟลมโบจะ ช่วยคุณจัดหาทุกอย่างที่คุณต้องการ
What the hell was that?
No idea.
เลย
He seems
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
oddly pleased to make your acquaintance.
ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะตีสนิทด้วยอะไรอย่างนั้นนะ ไอ้ฟิงค์มันมีแผนชั่วร้ายอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห
Well, the man's got an ego.
โอ้โห หมอนี่เนี่ยอีโก้จัดชะมัด โอ้ ตัวหุ้มทองกันเลยทีเดียว ทองแท้หรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าไปกระเทาะออกมาเนื้อในเป็นปูนซีเมนต์ตาโนอินทรีนะ <laughs> เออแล้วมันเลยจะถึงเนี่ย โหลงลึกมากเลย โหยังไม่ถึงนะเนี่ย อ๋อ อะไรเนี่ย
Now, some say to me, Fink, why is it that we get paid in tokens that are only good at the company store?
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปไหน กัน
<laughs> Well, I'll tell you what, I'll be damned if I'd let any of you
โอ้โหเพียบเลยอ่ะ
get robbed at some shady establishment.
You see, the Fink Company store brings you
นี่มันเป็นอ่า
Fink products at a price
company ของฟิงค์นะฮะ
designed specifically
มีวาทะมากมายเกี่ยวกับฟิงค์
Fink worker.
นะพูดไปเรื่อย ถึงแล้ว
Mister DeWitt,
คุณดูวิท
welcome to Finkton.
ขอต้อนรับสู่ฟิงตัน
You'll find a variety of supplies here that should see you through your visit.
เรา มีของจะให้คุณ ที่มันจะเป็นนะโอเค มาเพื่อเป็นการ เยี่ยมเยียนโอ้โหเอาใจสุดฤทธิ์เลยนะ
Just Mister Fink will us.
แล้วเขาต้องการอะไรจากเราเนี่ย
Excuse me, miss, but Mister Fink's interest is strictly in the gentleman.
ขอโทษนะคุณผู้หญิงแต่ ว่าคุณฟิงค์นั้นสนใจใน
Why?
So sorry, young miss,
สุภาพบุรุษ คนนี้มากกว่า
but any questions regarding the gentleman's application should be taken up with Mister Fink directly.
ขอโทษที นะ คุณผู้หญิง แต่ ว่าคำถามอื่นๆนั้น เอาไว้ถามคุณฟิงค์โดยตรงก็แล้วกัน
Does this strike you as good news?
นี่ฟังดู เหมือนข่าวดีของคุณหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับฉันมันไม่ใช่
Doesn't strike me as good news.
เหมือนอยากจะคุยกับเราคนเดียวนะ gentleman ย้ำว่า
What do you think?
gentleman นะจ๊ะสุภาพบุรุษ
Head to the gunsmith or scavenge supplies by that clock shop?
เราจะสำรวจเล็กน้อยนะ แล้วเราก็จะไปตามลูกศร
Uh, why is it, Mister Fink, that
ไอ้ฟิงค์มันเป็นเกย์หรือเปล่าวะ มันสนใจแต่ผู้ชาย มันสนใจผู้หญิง
Hey, no, <laughs> let's be clear. I would like
โดให้หมด โดให้หมด
I simply can't.
เหรียญครับ
Why not, you ask?
ขอบคุณครับ
Well,
ตังค์ใกล้หมดแล้วฮะ ต้องหาเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วเนี่ย มีอยู่สามร้อย สามร้อย
you see, my friends, the idle hand is the
ทีนี้เราจะไปหา gun shop ฮะ อ่า โอ้โห ยิงได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่อยากยิง ยิงนี่คงก่อสงครามเป็นแน่แท้
Here it is, Booker. Chen Lin,
ตรงนี้แน่ๆเลย
gunsmith.
หาเชนลิน หามิเชลิน <laughs> มิเชลินอีกแล้ว <laughs> เชลินนะฮะ ช่างทำปืนนะเข้ามาแล้ว มีวอกโซโฟนตรงนี้ จึ๊บโด ไม่ใช่ของเราเราก็เอา ตังค์เหลือน้อยแล้วฮะ เดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้นะ ไม่มีตังค์นี่ อยู่ไม่ได้จริงๆ
I think there's a lockpick over there.
เฮ้ย คลิปโอเค ขอบคุณครับ Elizabeth บอกเก็บด้วยนะจ๊ะ เข้าไปเลย อ่า มีโรงเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เตาเผานะฮะ เตาหลอมอะไรอย่างงี้ ขึ้นไปข้างบนฮะ ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
I've read about this.
โอ้
That's Gautama Buddha,
มันเป็นเหมือน อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่ะหิ้ง
founder of Buddhism. Spent forty-nine days under a Bodhi tree until he achieved enlightenment.
พระพุทธเจ้านี่
Something tells me Comstock doesn't care if an idol's getting worship that ain't him.
เอ่อเขา นับถือศาสนา พุทธเหรอ เฮ้ยทำไมมัน
Hello?
โอ้ยของมันกระจัดกระจายแบบ
Hello?
นี้ล่ะ
Mister Lin? Chen Lin?
คุณเชล ลิน
Is anybody here?
มีใครอยู่ไหม
What happened here?
เกิดอะไรขึ้น เนี่ย
Someone worked this place over. Local constabulary.
มีคนมาถล่มที่นี่
Do you hear that?
เฮ้ยได้ยินเสียงนั่นหรือ เปล่า
There's someone downstairs.
มีคนอยู่ข้างล่างอ่ะ มีคนมีเสียงผู้หญิงร้องไห้นะฮะ ลงไปดูหน่อย ทำไมไอตอนมาไม่มีล่ะ อ้าวผู้หญิง อ๋อเป็นภรรยานะฮะ
Excuse me.
ขอโทษนะครับ
I'm sorry to bother you. I,
ขอโทษ เอ่อ ที่ต้องรบกวนคุณแต่ว่าเรากำลังตามหาคุณลินอยู่
I'm looking for Mister Lin. Mister Chen Lin?
คุณเชนลินน่ะ
Booker.
Booker คุณเชนลินไม่อยู่ที่นี่ เขา
Gone?
ไปแล้ว พวกนั้นพาเขาไปที่ Flying Squad ฉันได้ขออ้อนวอนกับพระพุทธเจ้า สวดมนต์อ้อนวอน เพื่อให้สามีฉันกลับมา
Where did they take him?
แล้วเขาถูกพาตัวไปที่ไหน ทุกคนไปที่ Good Time Club
Where is this club?
แล้วคลับนี่มันอยู่ไหนล่ะ
Ma'am, please, where, where is this club?
คุณครับบอกหน่อยว่าคลับนี่อยู่ไหน
Find
ไม่เป็นไร Booker
Just leave her be.
เราจะหาเอง ปล่อยเธอไป ทำไม Vox Populi ถึงไม่ช่วยเชนลิน ทำไมเดซี่ฟริสลอยไม่ช่วยเชนลิน
Who are the Flying Squad?
Cops. Kind who probably got their hand on Lin's throat, asking him how well he knows
Flying Squad คืออะไร พวกตำรวจ ไง โอ้โห เฮ้ย
Fitzroy.
Isn't she the one we're working for?
มันต้อง มีอะไรเกี่ยว โยงกับ
As a matter of fact, it is.
ฟิสรอยนะ ฮะ
Let's figure out where this Good Time Club is.
อันนี้มีอะไรไหม มีแต่เตาร้อนๆ เอาละครับผม ออกมาอีกรอบนึง ผมว่ามันไม่น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ โอ้ตรงนู้นมีป้อมปืนใช่ไหมนะ อุ้ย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 โอ้โห Handyman สวยแล้ว นี่นะ เอ้า ช่วยยิง Handyman หน่อย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอามา เอาอะไรดีวะ อุ้ยไฟฟ้า เออ นี่นี่เอ้ยจุดอ่อนมันอยู่ตรงกลางแน่ๆเลย โอ้ยโหยตัวใหญ่มากตะขอเออปีนหลังคาแม่งเลยเป็นสไปเดอร์แมนเลยกูทีนี้อุ้ยเอ้ยมันตามมาด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
I'm not ready.
อุ้ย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 อย่ายุ่งอย่ายุ่งกูอย่ายุ่งกูอู้ตีไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย ไม่ไม่ไม่อุ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้นี่ต้องเล่นของใหญ่ โอ้ยนี่ก็ป้อมปืนหายหายบ้าแล้วเหรอ เฮ้ย อยู่นั่นเว้ยเออ เฮ้ยไม่ขยับด้วย เอาไอ้นี่ก่อน เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอจัดการไอ้นี่ก่อน เอาเอาไอ้นี่ เอาไอ้ช็อตโอ้โหหล่นลัด เอาช็อต ยิง ยิง ยิงปนช็อตนะมึงทีนี้ เอาให้หมดแม็ก เอาให้หมดแม็ก อัดเข้าไปใหม่อีกนิด อีกนิดนะ ยังยังมันไม่ลงมาก็ เฮ้ย มันเป็นบั๊กเปล่าวะ <laughs> เอาแล้วไง เอาแล้วไง เฮ้ย ตลกอ่ะ ตายครับ ระเบิดตุ้ม ไอ้นี่ก็มาตาเองแล้ว ตาเองแล้ว แลกกันหน่อย เรียบร้อย โอ้ย
I don't much care for you, Mister Dwayne.
ก็ถ้ามันเป็นบั๊กก็ ก็ถือว่าโชคดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นแวะไปดูหน่อย เผื่อจะได้โดนะฮะ โหดูท่าตาย ท่าตายน่าเกลียดมาก หืม ตูด <laughs> โอ้ยจะร่วงก็ไม่ร่วง โอ้ยนี่เกียร์ครับ เก็บก่อน
I'm sorry about what I said at the docks.
โอ้ดู สภาพ
I
ไอ้ข้างในนี้ เฮ้ยรอย
Can't see how I changed his sense of that.
แยกเป็นสีแดง เว้ย
You protected me.
Job's a job.
มีเสียงเพลง เสียงเพลงร่วมสมัยด้วยนะ
You hear that?
วันนี้ไม่ชิน อ่า ไม่มี ตังค์ครับไม่มีตังค์เติม
It's coming from that tape.
I never heard that song before.
I don't suspect anyone's heard that song.
มีกล้วยวันนี้ เอาละครับผม ไปตามยถากรรมตัวเองต่อละ ไปที่ Good Time Club นะฮะ ไปช่วยเชนลินกัน ผมว่ามันไม่น่าจะจบแค่นี้ เตรียมตัวให้พร้อม อะไรที่สามารถถ่วงเวลาศัตรูได้ก็จัดไปครับ อะไร นี่
Just need to head inside and find Mister Lin. And just call me Booker.
เอาละ เอาละครับในที่สุดเราเข้ามาที่ Good Time Club แล้วนะฮะ ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปก็เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ เราจะไปช่วยชินลินกันใน part หน้า อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Come on, people. Come on, people. Come on, people.